กฎหมายใหม่หน้า Feed ทำเรื่องพีคๆให้หายสงสัย
สวัสดีค่ะ คุณกำลังรับฟังกฎหมายใหม่หน้า Feed COJ Podcast กับดิฉัน วรมน รามางกูร ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำสำนักประธานศาลฎีกา และคุณนรีลักษณ์แพรชัยภูมิ ผู้อำนวยการกองสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแล้ว ค่ะก็พบกันอีกแล้วนะคะ เป็นครั้งที่2นะคะ กับ
ค่ะ
ร่างพระราชบัญญัติที่เราก็ได้ร่วมงานกันมาเหมือนกันนะคะก่อนอื่นขอให้ท่านผอ.แนะนำตัวสักนิดค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้พิพากษาทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ก่อนอื่นนะคะ ก็จะขออนุญาตก่อนที่จะแนะนำตัวก็ขออนุญาตขอบคุณทางศาลยุติธรรมนะคะ ที่ได้เชิญทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเนี่ยนะคะ ได้มาพูดคุยนะคะ ให้ทุกท่านฟังเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายใหม่น่ารู้นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะเป็นเรื่องของร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายนะคะ ดิฉันนางสาวนรีรักษ์ไพศยภูมินะคะ เป็นผู้อำนวยการกองสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศค่ะ จากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ซึ่งก็เป็นผู้รับผิดชอบร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะ
ค่ะก็ได้พบกันมาในหลายเวทีนะคะที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนนะคะ
ค่ะ
ร่างกฎหมายป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายฉบับที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือฉบับที่ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาวาระที่3เมื่อวันที่17กันยายน2563นะคะอันนี้เราคุยกันก่อนเพื่อความชัดเจนค่ะก่อนอื่นท่านผอ.คะอยากจะให้ท่านผอ.ช่วยเล่าถึงความเป็นมาและก็ความคืบหน้าของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะ
ค่ะ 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 ต้องบอกว่าพรบฉบับนี้เนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากนะคะ เรียกได้ว่าต้องย้อนกลับไปเมื่อตั้งแต่ปี 50 นะคะ ก็ประมาณเกือบจะ 14 ปีที่แล้วเนี่ย ตั้งแต่สมัยเราผลักดันเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาต่อต้านการทรมานนะคะ ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาต่อต้านการทรมานมาตั้งแต่ปี 2550 นะคะ ซึ่ง เมื่อเราเข้าเป็นภาคีแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยต้องดำเนินการก็คือการจัดทำกฎหมาย เพื่อให้นำอนุสัญญาหรือกฎหมายของประเทศเนี่ยมาใช้ให้เกิดไปให้มาใช้ให้เป็นผลในประเทศไทยนะคะ ไม่ใช้ให้เกิดผลในประเทศไทย เสร็จปุ๊บทีนี้ตั้งแต่ปี 50 นะคะ ต้องเล่าว่าตั้งแต่ปี 50 จนถึงปี 56 เนี่ย เราก็ได้มีความพยายามในการจัดทำกฎหมายภายในนะคะ โดยกฎหมายภายในของเราเนี่ยก็จะพยายามที่จะระบุ จัดทำความผิดเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการความผิดฐานทรมานกับความผิดฐานอุ้มหาย แต่ว่าตั้งแต่ปี 50 ถึง 56 เนี่ย แนวคิดของเราดั้งเดิมเนี่ยเป็นการเพิ่มฐานความผิดเข้าไปในประมวลกฎหมายอาญา แล้วก็แก้ไขวิอาญานะคะ เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านก็มองว่า ประมวลกฎหมายอาญากับวิอาญาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราใช้อยู่ปัจจุบันปกติอยู่แล้วนะคะดังนั้นอยากให้บรรจุในกฎหมายหลักของเราเนี่ยแหละเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราหยิบมาใช้เป็นประจำทุกวันแต่ในช่วงปี57เนี่ยค่ะพอช่วงนั้นเนี่ยพอดีเรามีกำหนดที่จะต้องส่งรายงานประเทศนะคะก็คือรายงานผลการดำเนินงานตามอนุสัญญาเนี่ยแหละค่ะให้กับทาง UN แล้วก็มีคณะกรรมการ UN ก็มาให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะเราตอนปี57เนี่ยเราก็ได้ไปรายงานไปว่าเรากำลังอยู่ระหว่างการจัดทำกฎหมายซึ่งเป็นในเรื่องของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาและก็วิอาญาแต่ปรากฏว่าคณะกรรมการ UN เนี่ยค่ะ ประจำอนุสัญญาเนี่ยก็ได้ให้ข้อเสนอแนะว่าเฮ้ยจริงๆควรจะจัดทำเป็นกฎหมายเฉพาะเลยมากกว่านะคะเพื่อให้มีฐานความผิดเฉพาะมีมาตรการป้องกันปราบปรามเยียวยาเป็นการเฉพาะนะคะหลังจากนั้นเมื่อปี57เรากลับมาปุ๊บเราก็มาเริ่มกระบวนการใหม่ก็คือมาหารือกับในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใหม่ทีนึงนะคะแล้วก็ได้มีความคิดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีความเสนอข้อเสนอกันว่าให้เอาเรื่องของอนุสัญญาอุ้มหายเนี่ยเข้ามามวลด้วยเนื่องจากว่ามันมีความลักษณะความผิดที่ใกล้เคียงกันนะคะเนื่องจากตอนนั้นประเทศไทยลงนามในอนุสัญญาอุ้มหายเมื่อปี55นะคะแล้วก็ทางผู้บริหารก็มองว่าฐานความผิดมันลักษณะใกล้เคียงกันเนื่องจากเป็นโฟกัสที่การกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้นอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเอาสองเรื่องนี้มารวมกันเป็นร่างพรบฉบับเดียวนะคะแล้วก็มีการจัดทำร่างกันเรื่อยมาแล้วก็มีการเสนอเข้าครม.เมื่อปี58นะคะแล้วก็ครม.ก็เห็นชอบแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเรื่อยมานะคะจนกระทั่งสนช.นะคะได้มีมติเห็นชอบในหลักการเมื่อวันที่20 ธันวาคม61อันนี้ก็ถือว่าผ่านวาระหนึ่งนะคะจากนั้นก็มีการจัดตั้งกรรมาธิการเนี่ยพิจารณาไปอีกทั้งหมด12 ครั้งนะคะแล้วก็มีการบรรจุจะเข้าสู่วาระ2วาระ3เมื่อวันที่7มีนา62ค่ะแต่ปรากฏว่าเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงทางรัฐบาลก่อนนะคะก็เลยกฎหมายนี้ก็เลยเป็นกฎหมายที่ค้างการพิจารณาในสภาเสร็จปุ๊บทีนี้เมื่อมีรัฐบาลใหม่ปุ๊บรัฐบาลใหม่ก็บอกว่าให้ลองเอาไปรับฟังความเห็นอีกทีซิเพราะว่าร่างที่ผ่านการพิจารณาของสนชเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีการแก้ไขหลายๆหลายๆส่วนก็คือเอาไปรับฟังความเห็นอีกทีซิเราก็เลยเอาไปรับฟังความเห็นนะคะแล้วก็เสนอกลับเข้าไปที่ครม.ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ครม.ก็มีมติล่าสุดในเห็นชอบเมื่อวันที่23 เมษายนนะคะ63นี่เองค่ะแล้วก็ได้มีการส่งเข้ากฤษฎีกาซึ่งก็พิจารณากันไปนะคะจนแล้วเสร็จเมื่อ17 กันยายนนะคะเป็นพรบฉบับปัจจุบันที่เรากำลังจะพูดกันเนี่ยนะคะ
ค่ะเนื่องจากนะคะปัญหาการทรมานและทำให้บุคคลสูญหายเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งนะคะของประเทศไทยนะคะที่มีประชาชนกลุ่มหนึ่งมีความเป็นห่วงแล้วก็เรียกร้องให้มีการแก้ไขนะคะก็อยากจะให้ท่านผอ.ช่วยยกตัวอย่างกรณีศึกษานะคะที่เป็นคดีความสักหน่อยค่ะ
ค่ะกรณีตัวอย่างในปัจจุบันเนี่ยต้องขออนุญาตพูดภาพรวมกันนะคะภาพรวมในภาพรวมเนี่ยค่ะก็คือกรณีทรมานอุ้มหายเนี่ยค่ะก็คือมีแนวโน้มลดลงนะคะในปัจจุบันก็คือถือว่าพบได้น้อยมากนะคะแต่ว่าเคสที่ผ่านมาในกรณีที่ผ่านมาที่มีเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็จะขออนุญาตยกตัวอย่างคดีที่มีฎีกาแล้วนะคะแต่ว่าไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะก็อย่างมีกรณีบังคับช็อตไฟฟ้าตามจุดสำคัญต่างๆของร่างกายเพื่อจะอยากให้ได้มาซึ่งข้อมูลอะไรต่างๆนานานะคะแล้วก็มีกรณีที่สั่งลงโทษทางวินัยนะคะหรือว่าที่ ให้แก่พลทหารนะคะแล้วก็เป็นเหตุให้พลทหารคนนั้นเนี่ยเสียชีวิตอย่างนี้นะคะก็คือสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่มีฎีกาแล้วแล้วมีการลงโทษไปแล้วแล้วก็อย่างที่เราบอกไปในตอนต้นว่ากรณีความผิดทรมานอุ้มหายต้องเป็นเกี่ยวพันกับเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กรณีที่เป็น คนธรรมดาเนี่ยปฏิบัติต่อคนธรรมดาแล้วก็จะใช้กฎหมายปกตินะคะก็คือเป็นถ้าเป็นนายกนายขอทำกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นใช้กฎหมายปกตินะคะแต่ว่ากรณีของการ ยกตัวอย่างอีกทีนึงกรณีของการอุ้มหาย กรณีการอุ้มหายก็จะที่พบเห็นตามข่าวทั่วไปก็คือเป็นกรณีที่มีการอุ้มไปอย่างที่เราทุกคนเข้าใจกันเนี่ยนะคะคือเอาไปเนี่ยนะเอาบุคคลนี้ไปเนี่ยโดยที่เราไม่สามารถจะบอกได้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนชะตากรรมเป็นยังไงนะคะไม่สามารถโลเคทได้ว่าที่อยู่เขาคือที่ไหนแล้วก็ ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลตรงนี้ได้อะค่ะ
คำถามข้อสุดท้ายของช่วงแรกนะคะอยากจะให้ท่านผอ.ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะว่าพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายเนี่ยถ้ามีผลบังคับใช้จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการบังคับใช้กฎหมายเพื่อป้องกันปราบปรามนะคะการกระทำเช่นว่านี้แล้วก็เยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำดังกล่าวนี้อย่างไรคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอให้ข้อมูลก่อนนะคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะเรายังไม่มีความผิดเฉพาะนะคะฐานทรมานและอุ้มหายเป็นการเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีกฎหมายหรือพรบฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่เราจะทำได้แน่ๆก็คือเราจะมีฐานความผิดเฉพาะเรื่องการทรมานอุ้มหายนะคะซึ่งทำให้เรื่องเหล่านี้มี นอกจากมีความผิดเฉพาะแล้วก็มีบทลงโทษนะคะที่เหมาะสมกับความร้ายแรงของการกระทำความผิดนะคะแล้วส่วนนอกจากนั้นเราก็จะมีมาตรการป้องกันปราบปรามและเยียวยาอย่างเป็นระบบนะคะในเชิงของมาตรการป้องกันเนี่ยค่ะในระดับนโยบายเราก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะคะซึ่งจะเป็นคณะกรรมการที่กำหนดนโยบายในเรื่องนี้ทั้งทรมานอุ้มหายในภาพรวมเลยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของการป้องกันในเชิงปฏิบัติเนี่ยค่ะก็จะมีการ มาตราต่างๆที่จะกำหนดให้มีการบันทึกข้อมูลนะคะเปิดเผยข้อมูลนะคะหรือว่ามีเงื่อนไขต่างๆเนี่ยที่ทำให้เราสามารถที่จะเป็นการป้องกันการทรมานได้นะคะรวมถึงการงดห้ามงดเว้นในทุกสถานการณ์หรือว่าการที่จะต้องนำมาพิจารณาอะไรต่างๆนานานะคะเสร็จปุ๊บพอเราส่วนของมาตราในการปราบปรามเนี่ยเราก็จะมีการกำหนดนะคะให้ทางศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะซึ่งเป็นศาลที่ สามารถใช้อำนาจไต่สวนได้แล้วก็มีผู้พิพากษาที่มีประสบการณ์เนี่ยนะคะเป็นผู้มีขอบเขตอำนาจ ในการพิจารณาคดีทรมานอุ้มหายนี้นะคะซึ่งก็จะทำให้คดีอุ้มหายและทรมานเนี่ยค่ะเป็นการพิจารณาด้วยความรวดเร็วมีประสิทธิภาพนะคะแล้วในส่วนของการดำเนินคดีเราก็จะให้ทางพรบเนี้ยจะให้ทาง DSI นะคะเป็นผู้ที่ ดำเนินการสืบสวนสอบสวนค้นหาความจริงนะคะเนื่องจาก DSI ก็จะเป็นหน่วยที่มี อำนาจหรือมีเครื่องมือนะคะในการที่จะแสวงหาความจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะในส่วนของการเยียวยาค่ะการเยียวยาก็จะขยายขอบเขตที่มากไปกว่าแค่การตัวเงินนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้เสียหายในกรณีของพรบนี้นะคะก็จะครอบคลุมนะคะมากไปกว่าแค่บุคคลที่ถูกอุ้มหายหรือถูกทรมานเท่านั้นจะครอบคลุมไปถึงครอบครัวของบุคคลดังกล่าวด้วยซึ่งก็จะเป็นการขยาย ความคุ้มครองให้กับบุคคลต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะก็ได้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มากเลยนะคะตอนนี้เนี่ยเวลาในช่วงแรกของเราหมดลงแล้วนะคะแต่ว่ายังมีอีกหลายประเด็นนะคะที่น่าสนใจเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะเดี๋ยวเราพบกันอีกครั้งนะคะในครั้งหน้านะคะท่านผอ.นรีรัตน์ก็ยังอยู่กับเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Spotify Apple Podcast Blockdit SoundCloud YouTube หรือที่เว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรม แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป